แกล้งโดนไปเหรอ
สัก10,000อะไรเงี้ย
กดไลค์แล้วนะ
กดไลฟ์
แล้วจีน่า
กดไลฟ์
เข้าแล้วค่ะ
เอาเข้าแล้ว
อะไรนะ
ผมกดไลฟ์แล้ว
อ่ะ เอาเลย5 4 3 2ไปนะคะอ่ะเป็น
เอาวันนี้เป็นมา
master
ทีม master
ใช่เป็นทีม master ค่ะ ก็จะมีคู่หูค่ะเป็นมอส The Face ค่ะ
ต้องเป็นการ
อุ๊ยหมายถึงว่าอ๋อทีมเราใช่ไหมทีมเราก็ครบรถเลยค่ะ แบบว่ามีหลายรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็ พร้อมใช้งานค่ะ
สิ่งที่เราต้องเตรียม train ให้กับเขาคืออะไรคะ
จริงๆแล้วน้องอ่ะ ค่อนข้างจะเป็นงานอยู่แล้วด้วยค่ะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวทีนี้เขาก็ไม่ได้ เหมือนสิ่งที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเรียลิตี้มากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือน้องก็มีความพร้อมแล้วก็มีแบบว่าองศาของตัวเอง มีความคิดของตัวเองอยู่แล้ว เราอ่ะ เวลาน้องอยากจะรู้อะไรเราก็แนะนำสิ่งนั้น
เราใส่อะไรเข้าไปบ้างจีน่า
ใส่ใจ
เป็นอะไร
ไม่คือจริง ๆ แล้วอ่ะวันแรกที่มาก็บอกน้องเลยว่า ถ้าอยากรู้อะไรให้ถามเลย เดี๋ยวเราจะบอก แต่ว่าถ้าสมมติว่าอะไรที่ไม่รู้ก็คือให้ถามแหละประมาณนั้น
แล้วมีเด็กๆที่ต้องดูแลกี่คน
ทั้งหมด 10 คนค่ะในทีม ใช่เยอะมาก
10 คน
ใช่ 10 คนแล้วก็ 10 ความคิด
10 ความคิด
เอาแล้วเธอรวบยอดยังไง10ความคิด
โชคดีที่แต่ละทีมอ่ะน้องแต่ละทีมอ่ะเขาจะมีเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวหน้าเหรอ มันไม่ได้เชิงเป็นหัวหน้า แต่เขาจะมีแบบว่า head หลักที่คอยแบบว่า เฮ้ย ตบตบเพื่อนให้เข้าทีม น่ารักมากทุกคนแบบช่วยกันเป็น family มาก เราก็เลยเหมือนแบบว่า โอเค น้องฟังนะในสิ่งที่พี่อธิบายจะประมาณนี้ แล้วก็แชร์กันว่าเราอยากทำอะไร
การที่มาโค้ชผู้ชาย10คน
มันยาก
รูปร่างกำยำด้วยเนี่ยโอ้โห
มันต้องยังไงบ้างมันต้องจูนยังไงบ้างเพราะเราแบบเป็นผู้หญิง
มันต้องจูนสมาธิสุดๆ เพราะเราเป็นผู้หญิงไง เรามาอยู่ในวงผู้ชายขนาดนี้
เราเป็นโค้ชเราเป็นโค้ช
เขาไม่ได้มารุมจีบเรา
จริง ๆ แล้วอ่ะสำหรับเรามันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะอยู่ในแวดวงทั้งผู้หญิงและผู้ชายรวมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาแบบชายล้วนอ่ะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าความเป็นผู้ชายเขาจะมีความคิดของเขามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบใจเย็นลงใช่
หลายคนจับตามองเรื่องความเซ็กซี่ของหนุ่มๆตรงนี้เรามีนำเสนอไหมทีมเรา
ไม่ใช่
กูก็ว่ากูผ่านหนุ่มๆไปแล้ว เราตรงนี้เรามีการ present หรือว่ามีการจับจุดยังไงบ้างเพื่อที่ว่า
จุดขายของทีมเรา
จุดขายของทีมเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีทางน่ารักเซ็กซี่กำยำเรียบร้อยแบ๊วแบ๊วมีหมดครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามเหมือนเราพยายามจับคู่ เช่นน่ารักให้อยู่กับแบบว่า แบบกำยำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอยากให้เขาอะละลายพฤติกรรม อยากให้เขาหลุดออกจากกรอบตัวเองใช่ไม่ใช่แบบว่าทางเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันกดดันมาที่เขาฝากความหวังไว้กับ master ว่าเขาจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้ว <laughs> สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องด้วย ต่อให้เราจะแบบว่า push เขาแค่ไหนแบบว่า ใส่ให้เขาไปแค่ไหนถ้าน้องแบบว่าไม่ได้เอาไปใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
มีต้องแข่งขันกับทีม master คนอื่นๆไหม่
ใช มีทั้งหมด3 ทีม่
ใช
ที่ต้องแข่งขันกันก็คือแบบ
แล้วกลัวเขาเหรอ
เรากังวลทีมไหนไหม
วันทีมไหนมากที่สุด
กังวลทีมไหน
หวั่นกรรมการคุณกุลเลยค่ะ
อ๋อ
ตัดสินยังเป็นธรรมครับ
ว้า
หวั่นทีมไหนจริงๆก็คู่อริละกันค่ะคุณแบงค์
ใครคะเออ
กับคุณนาตาลี
เออ
ก็รู้สึกว่าเชื่อเฉือนสมน้ำสมเนื้อ
อืมมีความในใจเนอะ
ใช่
ดูเป็นความไม่
น้ำเสียง
อยู่แล้วความในใจที่จะบอก
ได้ใจ
เออ
คุยกันเรื่องทิศทางไหมคะ
อะไรนะคะ
คุยกันเรื่องทิศทางการ
คุยกันเรื่องทิศทางไหม
train ไหมคะ
ที่ทางการ train เราคุยกับมอส
อ่า
เพราะว่าเราอยู่ทีมเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็คุยว่ามอสจริงๆแล้วว่ามอสแบบสามารถ lead ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็น way ของมอสจริงๆอะไรเงี้ยคือมอสเขาก็มีความเป็นแบบ
ใช่หนุ่ม
ชายหนุ่มแบบสุดๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ผ่านงานมาเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอ่ะช่วยตบๆให้เราก็ไม่ได้แบบเข้าไปขนาดนั้นเพราะว่าถ้าสมมติเราอ่ะเข้าไปขนาดนั้นอ่ะเข้าไปเต็มแบบ100%อ่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงอะไรเงี้ย
มีขิงมี
อะไรคือผิดเพี้ยน
เรามีความเป็นผู้หญิงไงถ้าแบบว่าเอาใส่เข้าไปเต็มอ่ะเดี๋ยวเขาจะแบบว่าเขาจะงงว่าเอ้ยสุดท้ายเราต้องยังไงนะก็เลยให้มอส lead ซะส่วนใหญ่เราก็จะคอยตบ
มีคนไหนที่เราเหมือนแบบว่าเขามาอีกลุคนึงตอนนี้เราปรับเปลี่ยนให้เขาได้เป็นอีกลุคนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่คอยตามเราได้
อุ๊ยถ้าจริงๆอ่ะตอนแรกคิดไว้ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีแค่ตอนทำแบบทำแคมเปญเฉยๆว่าโอเคผมทรงนี้เดี๋ยวพี่ขอปรับเป็นแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะบอกน้องว่าให้บอกพี่ช่างแต่งหน้าทีมแต่งหน้าหน้าผมว่าเอาที่น้องมั่นใจเพราะว่า คือเราก็แอบไปแบบว่า แอบไปแบบสืบมาอะไรเงี้ยลูกค้าก็อยากได้สวยหล่อซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ฝากหน่อยสำหรับทีมเรา
สุดท้ายแล้วจุดเด่นของจุดเด่นทีมเราก่อนจุดเด่นทีมเราที่จะขาย
จุดขายไป
จุดขายทีมเรา
เออ
อ่า
ค่อนข้างมี หลากหลายรูปแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องอ่ะค่อนข้างน่ารักเราก็แบบช่วยเหลือกันจริงๆก็ อยากฝากไว้ด้วยค่ะ
ใน
มั่นใจว่าชนะแน่
ทีมมาสเตอร์จีน่ามอสค่ะ
มั่นใจว่าชนะแน่นอน
มั่นใจว่าหนึ่งในทีมของเราจะต้องคว้ามงมาแน่นอน
อ่าได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะ
ได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะ
บอกใครอ่ะ บอกใคร
อ่ะช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างล่ะคะเราอ่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
หนูน่ะ
งานเยอะ
ดีค่ะคือทำงานอะไรอยู่คะดีค่ะเนี่ย
ดีค่ะคือทำงานเยอะเหรอ
ตอนนี้ก็ทำงานทุกวันเลยตอนนี้โทรมมาก
อืม
ใช่
ทำไมทำงานจีน่าตอนนี้มีผลงานอะไรมาที่เราจะได้ดูกัน
เดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องแล้วค่ะเดือนหน้าใช่
มันคิวมันแน่นขนาดไหนตอนเนี้ยจีน่า
ค่ะ ตอนนี้หรอ
7 วันไหม
เนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือรับอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าเช้าดึกแล้วก็ไปเช้าต่ออะไรเงี้ยอ
เออ
อืม
ย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ยก็เที่ยงคืน
อืม
ทำไมเราถึงทำเยอะขนาดนั้นน่ะ
มันร้อนเหรอ
ร้อนเงินค่ะ
เนาะ
ทำเยอะเพราะร้อนเงิน
เออ
อ้าวถ้าทำเยอะขนาดนี้เราจะแบ่งชีวิตเวลาส่วนตัวยังไงบ้างใช้ชีวิตหมายถึงชีวิตเราอ่ะ
ก็แบ่งเราก็มีเวลา6 ชั่วโมงไง
อ่า
เที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าก็แบบ พยายามแบบ
อ่า
ใช้ชีวิตส่วนตัวให้ได้มากที่สุด
เอาไม่งั้นพี่ถามเลยเอาสะดวกเราพร้อมตอบหรือไม่ตอบช่างเรา
เออ
เอาพี่ตอบได้
ความสัมพันธ์ของเราคือณวันนี้คืออะไร
เออ
อ้าว
พี่ถาม
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวก่อนงานเขา
เข้าใจไงพี่
เดี๋ยวเออ
เราถามเลยเห
เออ
แล้ว
รอ
เข้าใจ
ก็
พี่ตอบได้
เอาสะดวกจีน่าเลยพี่ไม่ซีเรียส
เอาสะดวกเอาสะดวก
เออ
เอาสะดวกเอาสะดวกเอาที่สะดวก
เพราะเมื่อวานพี่ถามทอยแล้วทอยเขาไม่สะดวก
เออ
ใช่หนูก็
พี่เลยมาถามจีน่า
หนูยังไม่สะดวก
อ่า
ยังไม่สะดวก
เหรอ อ่าหนู
จีน่า
จริง
แต่
จีน่า
ยังไม่สะดวก
ว่าก็คือ
มันคลุมเครือ
มันก็จะมาดูคลุมเครือจังอะจีน่า
รอติดตามตอนต่อไป
ๆแล้วเออ
ก็คือถ้าแบบสักพักหนึ่งถ้าพร้อมเราก็จะ
ออกมาพูดเองใช่ไหม
ใช่ไหมหรือว่ายังไง
เออยัง
อ่ะทำความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
จีน่าโสดไหมคะ
โอ้ย
อุ้ย
ตอนนี้สถานะจะเป็นเพื่อนกันหรือว่ายังไงหรืออะไรยังไงแค่คุยหรืออะไร
ไม่ มันอยู่ในสถานะที่แบบไม่แบบไม่ชัดเจนหรือว่ายังรอเคลียร์กันอยู่หรือว่าแบบมันเคลียร์แล้วแล้วมันยังไงจีน่า
อ่ะเขาเรียกแล้วเหรอ
โอเคไหม
เขาเรียกแล้วหนูนึกว่าจะไปแล้ว
อ่ะ อ่ะพี่ถามว่าณวันนี้เราชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้หนูก็เนี่ยทำงานแล้วก็เนี่ย happy happy ค่ะ happy ค่ะ
อ่า
อืมก็คือมีความสุขโอเคนะ
เออ
อ่า
โอเค
เอางั้นพี่ถามความรักมีไหม
เอา
อ่ะ
นี่กู
หนูอ่ะได้ความรักจากทุกคนเลยพี่ๆด้วย
อยู่ดีจากนางแบบเป็นนางงามกูงง
ใช่เพราะตอนนี้หนูมาเลยที่นางงาม
เอาไม่ทันแล้วเนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะ insert ค่ะ
มีพิรุธนะคะ
โอเคได้อินเสิร์ตกัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีคือไม่มีอะไรคะ
ไม่มีพิรุธ
อ๋อ
เออ
คิดว่าไม่มีแฟน
อาจีน่าถ่ายรูปค่ะพี่ขอถ่ายรูปก่อนเมื่อกี้พี่ยังไม่ถ่ายออฟรอบนิดนึงลูกหนึ่งสองสาม
ได้
ได้แล้วค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกันวิธีนะหนึ่งสอง
อืม
กันใจนิ่ง
ได้ค่ะ
ยอม
หายใจลอยยิ้ม
อันนี้คุณต้องยอมแพ้จริงนะ
ให้รอย